หนุ่มสู้ชีวิตไลฟ์ขายของ สอง ปี คนดูไม่เกิน ห้า คน พร้อมทิ้งท้ายจุกอกทั้งโซเชียล เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อในโลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงคลิปของพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่งที่ไลฟ์สดขายรองเท้ามือสอง แต่กลับมีคนดูไม่ถึง ห้า คน แต่เจ้าตัวก็ยังนั่งขายด้วยความไม่ย่อท้อ พร้อมเผยคำพูดกินใจคนทั้งโซเชียล ซึ่งพ่อค้าหนุ่มรายนี้ชื่อว่านายไพลิน อายุ ยี่สิบสาม ปี ปกติทำงานขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดในกรุงเทพ และใช้เวลาว่างช่วงค่ำๆมาไลฟ์ขายรองเท้าในเพจ รองเท้ามือสองของแท้ พี แอนด์ เอ็น ได้ประมาณ สาม ปีแล้ว แต่มาไลฟ์สดขายจริงๆได้แค่ สอง ปี สำหรับยอดขายตกวันละ หนึ่งถึงสอง คู่ บางวันลูกค้า หนึ่ง คนอาจจะซื้อ ห้า คู่ หรือขายไม่ได้เลยก็มี แต่ตนไม่เคยท้อ เพราะไม่ได้หวังยอดอยู่แล้ว ขอให้มีคนดู หนึ่งถึงสอง คน พร้อมเผยว่าไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรครับ ผมนั่งคุยคนเดียวก็ได้ ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ล่าสุดพบว่ามียอดคนดูเพิ่มขึ้นเยอะมาก สูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย คน ตนรู้สึกตื่นเต้นและทำตัวไม่ถูก ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาช่วยเปลี่ยนชีวิต รวมถึงคนที่นำคลิปของตนไปลงในโลกออนไลน์ ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ จากที่ไม่เคยมีออเดอร์สั่งซื้อ ก็มีมาทุกนาที ขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่ก็หมดเกลี้ยง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ